นี่ค่ะ
อาหารแบบเดียวกันเลย
ใช่แบบเดียวกัน
ใช้อะไรบ้าง
ใช้กากมัน
ครับ
ใช้หญ้าบด
ครับ
นี้ค่ะใช้หญ้าบดใช้กากมัน
ครับ
กากมันแห้งแล้วก็จะมีอาหารหมู
อืม อาหารหมูเหรอ
ใช่ค่ะนู่นอาหารหมู
อ๋อ โอ้ ที่นี่ใช้อาหารหมูกี่โปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เล่เนี่ยเราต้องเลือกเลือกหัวกลม
ครับ ครับ
หัวกลมทรงสูงบั้นท้ายมันจะต้องแบะแบะขาจะต้องใหญ่
อืม อืม อืมอืม
ค่ะ
นี่คือเขาเขาบอกมาเหรอ
ใช่คนเลี้ยงเขาศึกษาจากคนเลี้ยงทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ อ่าทีนี้ชอบไม่ชอบอยู่ที่เจ้าของตังละว่าตั้งแต่เริ่มเลี้ยงวัวมาเนี่ย
ใช่
เราได้ประโยชน์อะไรจากเขาหรือยัง
อ๋อประโยชน์ใช่ไหมก็ได้อยู่บ้าง
ได้อะไรจากเขาบ้าง
ได้ขี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเยี่ยมคอกขุนนะครับนะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเพิ่งเริ่มได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ยังไม่เคยขายวัวเลยสักล็อตเดียว เป็นมือใหม่ที่กำลังเริ่มขุน แต่ว่าที่นี่ใช้อาหารที่เป็นอาหารหมูขุนนะครับนะ มาดูว่าวัวที่นี่ขุนอาหารหมูแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็รายละเอียดการเลี้ยงนะฮะ การดูแลอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวไปติดตามกันครับ สวัสดีครับเจ๊ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเจ๊แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เอาเอาจะเอาชื่อจริงหรือเอาชื่อเล่นเนี่ยอ๋อ
แล้วแต่ครับผมได้หมดครับ
ชื่อแอดค่ะ
อ่าเจ๊แอด
ค่ะ
ครับผม ปัจจุบันเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้ว
อ๋อเพิ่งเลี้ยงได้หนึ่งปีแล้วค่ะ
ประมาณหนึ่งปี
ค่ะประมาณหนึ่งปี
ในฟาร์มตอนนี้มีกี่ตัวครับ ประมาณเอาก็ได้ครับ
ประมาณสักสามสิบตัวได้ค่ะ
ประมาณสามสิบตัว
ค่ะ
อืม พิกัดฟาร์มเขาเรียก
เอ่อซอยเนินกลางหมู่เก้าตำบลตะพง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
เบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าสองเจ็ดห้าเก้าแปดค่ะ
เจแอด นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้แน่นอนเป็นอาชีพเสริม
ค่ะ
แน่ๆ
ใช่ค่ะ
อ่า อาชีพหลักบอกได้นะครับ อยากบอกไหม
อ๋อ บอกได้ค่ะ
เผื่อมีคนมาใช้บริการเอาบอกได้เลยครับ
<laughs> ได้ค่ะ เอ่ออาชีพหลักก็คือขับรถตู้ค่ะเรา
ทำทัวร์
ทำทัวร์ค่ะทั่วทั่วทั่วประเทศค่ะ
ครับผม ทั่วประเทศ
ค่ะ
อ่า ค่าจงค่าจ้างโทรมาติดต่อได้
ได้ค่ะได้
อยากสนใจอยากจะเหมารถไปเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะใช่ค่ะ
เหมารถไปทำบุญ เหมารถไปอะไรก็แล้วแต่ติดต่อมาได้หมด
ค่ะ ค่ะ ได้หมดค่ะ
มีบริการทั่วประเทศ
ค่ะ
โอเค ติดต่อมาที่เบอร์ เจ แอด เลย
ค่ะ
ครับผม เอาละครับ เดี๋ยวกลับมาเรื่องวัว
อ่าค่ะได้ค่ะ
นะ ตอนนี้แนวทางการเลี้ยง
เอา
แนวทางการเลี้ยงของเรา
ค่ะ
เป็นยังไงฮะ เลี้ยงแบบไหนอยู่
เลี้ยงทั้งขุนแล้วก็ปล่อยค่ะ
เลี้ยงทั้งขุนแล้วก็ปล่อยหมายความว่า
ค่ะ คือ
มีทั้งโซนที่ยืนขุนอยู่กับที่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทั้งโซนที่ปล่อยเลี้ยงทุ่ง
ปล่อย ค่ะ
เอาลูก
ใช่ค่ะ
โอเค ครับผม ครับผม นอกจาก ขุนไล่ทุ่งแล้วยังมีบาร์มันแดงด้วย
ใช่ค่ะ
สวยมากพี่น้องซื้อมาสามตัว
สองแสนสี่ค่ะ
สองแสนสี่หมื่น เดี๋ยวพาไปชมพี่น้องใจเย็นๆมาจากไหนนะ
สารคามค่ะ
มาจากเมืองงัวงามด้วยพี่น้องสารคามนะครับฟาร์มดังๆเยอะมากที่นั่น
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวก่อนที่จะพาไปดูเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้ โซนขุนของเจ๊มีทั้งหมดประมาณกี่ตัวครับ
เจ็ดสิบเอ็ดตัวค่ะ
นี่ฮะเรียงรายอยู่ข้างหลังเนี่ยเนาะ
ค่ะ อันนี้เจ็ดค่ะ
อ๋อชุดนี้ยืนมานานหรือยังครับเจ๊
ยืนประมาณสามเดือนแล้วค่ะ
ประมาณสามเดือน
ค่ะ
ของเจ๊นี่ขุนกี่เดือนถึงขายครับ
ประมาณ หกเจ็ดเดือนค่ะ
ประมาณ หกเจ็ด เดือน
ค่ะ
ทำไมต้อง หกเจ็ด เดือนฮะ
มันจะได้ให้มันตามน้ำหนักให้น้ำหนักเยอะ
อืม อืม
ค่ะ
อืมปกติผมเห็นสามเดือนสี่เดือนเขาก็ขายแล้วนะ
อ๋อยังค่ะอันนั้นยังค่ะ
ยังใช่ไหม
ยังค่ะ
อยากจะได้น้ำหนักเยอะๆดีๆ
ใช่ค่ะ
ก็เราไม่รีบ
เราไม่รีบค่ะ เรื่อยๆค่ะ
อืมอ่าไม่รีบเรื่อยๆนะครับแล้วเอ่อแม่เลี้ยงลูกปล่อยทุ่งประมาณกี่ตัว
<laughs> ค่ะ แม่เลี้ยงลูกมีอยู่ มีมีคู่เดียวค่ะ แม่เลี้ยงลูกมีคู่เดียวค่ะ
ครับเอ่อคือบาร์มันแดง ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไอปล่อยทุ่งอ่าเล่เล่ค่ะเล่
อ๋อที่ว่าปล่อยทุ่งอ๋อโอเคโอเคเข้าใจอ่าทั้งหมดทั้งชุดนั่นน่ะประมาณกี่ตัว
ที่เลี้ยงที่ทุ่งเหรอคะ
ครับผม
ประมาณหนึ่งสองสาม
ที่เอาออกไปผูกไปล่ามอะไรต่างๆนั่นนะครับ
อ๋อประมาณสิบตัวค่ะ
ประมาณสิบกว่าตัวเนาะอืมก็แยกเป็น
ค่ะ ทั้งทุ่งแล้วก็ขุน
ขุนด้วย อ่าขุนขุนด้วยไล่ทุ่งด้วย
อืม อ่า
แล้วลูกของมันเนี่ย ลูกของมันเราเอามาเข้าขุนหรือว่าเราไปทำอะไรต่อฮะ
เราก็ปล่อยตามแม่เข้าไปค่ะ กินหญ้ากินอะไรยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา อ๋อถ้า
พอเวลาให้อาหารงี้เขาก็จะมากินอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
จะกินขุนเหมือนกันค่ะ
อืม อาหารแบบเดียวกันเลย
ใช่แบบเดียวกัน
ใช้อะไรบ้าง
ใช้กากมัน
ครับ
ใช้หญ้าบด
ครับ
นี้ค่ะ ใช้หญ้าบดใช้กากมัน
ครับ
กากมันแห้งแล้วก็จะมีอาหารหมู
อืม อาหารหมูเหรอ
ใช่ค่ะนุ่นอาหารหมู
อ๋อโอ้ที่นี่ใช้อาหารหมูกี่โปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เดี๋ยวต้องถามคนเลี้ยงก่อน
<laughs>
เฮ้ย
โปรตีน
โปรตีน
เจ็ดสิบครับ
อ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้วันนี้ต้องขอดูแล้วครับเดี๋ยวพี่น้องนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอดูหน่อยว่า
อาหารหมู
แต่วันนี้หันหมูหมดนะ
อ้าว
อ่าอ๋ออาหารหมูหมดด้วยมีถุงเปล่าไหมพี่
<laughs>
ถุงเปล่ายังมีอยู่ไหม
อ่าอ่าอ่าดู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 หน่อย
ยังไม่รู้อ่ะ
เหรออ่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาให้
นู่นน่ะสีส้มๆนู่นนะเห็นไหม
อ่าเดี๋ยวหาให้ดูครับ
อาหารหมูอ่ะดูดิ เอากระสอบให้ก็ดูหน่อยสิ
กระสอบมีไหม เอ่อผมเพิ่งเคยเจอมีแต่เคยได้ยินนะครับพี่น้องครับว่า อาหารหมูมาใช้ขุนวัวได้ด้วย
นี่แหละลูกละสามร้อย
วันนี้ มาเจอแล้ว
ลูกละเท่าไหร่อะลูกละเท่าไหร่
อ๋อ
มันจะมีสองสองแบบ
นี่ครับ
มันจะมีก็เบเบตาโกกับหกเก้า
อ่านี่ฮะผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะพี่น้องนะแต่เพียงว่าผมแค่ให้ดูเฉยๆว่า ของ เจ แอส เนี่ยเขาใช้แบบนี้อยู่นะครับเป็นอาหารหมูเลยนะฮะ เอ่อผมกำลังหาน้ำหนัก อยู่หาเปอร์เซ็นต์โปรตีนอยู่นะครับ
โปรตีนไม่น้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืมเมื่อกี้เห็นบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คงไม่ใช่อะฮะ
ไม่น้อยกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืมนั่นนะครับพี่น้อง
แสดงว่ามันก็
ดูเอานะ
ค่ะ
อ่าน้ำหนักกิโลสามสิบกิโลนั่นนะครับ เจ๊ครับแล้วผลที่ได้
ครับ
อาหารหมูเนี่ยวัวของเราเป็นไงบ้าง
วัวของเราจะอ้วนขึ้นเนื้อจะเยอะเราก็จะได้ตามน้ำหนัก
อืม อืมใครใครแนะนำฮะอาหารประเภทนี้
นี่ไงคนเลี้ยงนี่แหละ
คนเลี้ยงนี่เลย
เออคนเลี้ยงนี่แหละเขามีความรู้
บอกว่าใช้ตัวนี้
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวคงต้องคุยกับพี่เขาหน่อยนะครับนะ
<laughs> อ่าเอาคุยอ่า
อ่า โอ้บอกว่ากินชนิดนี้แล้วดี
อืมนี่แหละคนเลี้ยงเขาเนี่ยเขาเลี้ยงมาเป็นสิบปีแล้วนะ
อืม ครับ ครับครับครับ
เดี๋ยวคุยกับเขาได้ก็ได้นะ
ได้ได้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งฮะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวผมให้เจ๊พาไปดูวัวสวยๆทางโน้นก่อนครับผมเจ๊ครับตรงนี้คือวัวสวยงามเนาะเรียกว่าบามันแดงนะครับพี่น้องครับ
ใช่ค่ะ บามันแดง
นี่ฮะสามตัวนี้มาจากสารคาม เมืองงัวงามเลยพี่น้องเนี่ยฮะเอ่ออย่างตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับเจ๊
ตัวนี้แสนสามค่ะ
ครับผมโอ
แม่สาว้กำลังท้องได้เจ็ดเดือน
ท้องแรก
ค่ะท้องแรกค่ะ
เจ็ดเดือน อืมอ๋อเขาขายราคานี้คือแบบ
รวมท้อง <laughs> รวมท้อง
รวมท้องเลยรับประกันท้องเลย
ค่ะรับประกันค่ะ
อ่าอ่าลูกในท้องเป็นพ่อของใครครับจำได้ไหม
น่าจะเป็น เค เอส หกแปดค่ะ
อืมโอ้กาเลต เค เอฟ หกแปด ถือว่า ถือว่าสวยใช้ได้เลย
เคเอสหกแปดทั้งคู่ค่ะเนี่ย
ครับผมถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ยฮะ
อันนี้แสนสี่พร้อมลูก
ตัวนี้ แสนสี่พร้อมกับลูก
พร้อมลูกค่ะ
อ๋อนู่นฮะลูกเขา
แล้วก็อยู่ในท้องอีกตัวหนึ่ง
อยู่ในนี้ด้วยอีกตัวหนึ่ง
ใช่กำลังท้องค่ะ
ท้องกี่เดือนแล้วฮะ
อันนี้ประมาณสี่เดือน
อืมประมาณสี่เดือนลูกเขานู่นตัวนู้นอายุประมาณเท่าไหร่เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนค่ะ ค่ะ
นั้นก็ลูก เค เอฟ หกแปด
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับครับอืมพี่น้องนี่ฮะ แสนสี่ได้ลูกหนึ่งตัวแล้วก็ลูกลูกในท้องอีกหนึ่งตัว
ท้อง หนึ่งตัวค่ะแสนสาม
พี่น้องว่าคุ้มไม่คุ้มคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับนะ
<laughs>
ใครเป็นคนเลือก
เลือกเองค่ะ
เจ๊เลือกเองเลยโอ้แน่นอนครับ
ค่ะ
แน่ดูจากไหน
ดูจากในเน็ต
ดูจากใน
ซื้อจากอินเทอร์เน็ต
ดูซื้อจากอินเทอร์เน็ตซื้อออนไลน์
ค่ะ
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปดูที่ตัวจริงที่ฟาร์ม
ไม่ได้ไปดู ไม่ได้ไม่ได้ดูค่ะ
เขารับประกันอะไรบ้าง
เขารับประกันเขามีใบ รับประกันมาให้ค่ะ
อ่า ครับในนั้นก็จะบอกรายการรับประกันเลยว่า
ใช่
ประกันตำหนิตรงไหน
แล้วพอมาไม่มามามาถึงนี่เราก็เอาวัวเอาเอาหมอวัวมามาล้วงแล้วค่ะว่าท้อง
อ๋ออ่า
ค่ะ
ครับผมเอาหมอวัวมาล้วงแล้วว่าท้องยืนยันว่าท้อง
ใช่ ใช่ค่ะ
ทั้งสองตัวเลยไหม
ทั้งสองตัวเลยค่ะ
ครับผมครับผมอนาคตนี่จะพัฒนาไปยังไงเจ๊วัวงามเนี่ย
คือสามตัวนี้คือจะเก็บไว้ก่อนค่ะคือจะเก็บเป็นวัวสวยงาม
ครับ อืม จะแบบจดทะเบียน ตี เอฟ อนาคตพัฒนาต่อไปไหม
มันไม่แน่ค่ะ <laughs> ยังไม่แน่
อ่าครับผมครับผมอนาคตนะยังไม่แน่นะครับนะ
ค่ะยังไม่แน่
ก็ก็ทำไม่ยากนะครับก็เพียงแค่ว่าไปจดทะเบียนฟาร์มที่สมาคมนะครับแล้วก็ตีบงตีเบอร์อะไรก็ไปไปจดทะเบียนโคก็จบแล้วนะครับส่วนรายละเอียดพี่น้องว่า
ค่ะ ค่ะ
จดฟาร์มแบบไหนจดวัวแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวใจเย็นๆฮะตอนนี้ผมกำลังติดต่อไปทางสมาคมเพื่อขอสัมภาษณ์ขอรายละเอียดทุกขั้นตอนในการจดทะเบียนฟาร์มจดทะเบียนโคนะครับใจเย็นๆนิดนึงรอสักครู่นะครับนะ อ่าเจ๊ครับโซนนี้คือโซนไร่ทุ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะไล่ทุ่งค่ะ
ตอนนี้ก็คือเอาเข้าเก็บแล้วนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็เกือบเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วก็คือ
ใช่ค่ะ ประมาณ จะห้าโมง
คนเลี้ยงก็เอาวัวเข้าเก็บเสร็จแล้วอาหารเสริมของเขาที่เอาเข้ามาตรงนี้คืออะไรครับเจ๊
เป็นหญ้าบดกับกากมันค่ะ
ครับ อืมสองอย่างเลย
ค่ะสองอย่าง
หญ้าหญ้านี่ก็คือเป็น
หญ้าขนหญ้าป้อง
อ่า
ค่ะแล้วก็บางทีก็มีหญ้าธรรมชาติค่ะบางทีก็
หญ้าธรรมชาติใช่ไหม อ๋ อ
มีเนเปียผสมบ้าง
อืมก็คนงานก็ไปตัดมา
ใช่แล้วแต่เขาจะไปตัดมา
ตัดมาแล้ว ตัดมาแล้วก็มาบด
ค่ะ
ผสมรอ
ผสมรอ
ถึงเวลาเขาก็ไปเอาวัวเข้ามาเก็บแล้วก็ให้อาหาร
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ เนี่ยฮะ อืมก็กินแบบเนี่ยครับ ต้นทุนแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าหญ้าก็เป็นหญ้าธรรมชาติ
<laughs>
เปลือกมันนี่ก็โลละเท่าไหร่
หนึ่งบาทค่ะ
โลละแค่หนึ่งบาทเราสั่งทีเป็นตันๆเลยใช่ไหม
ค่ะ สั่งห้าตันค่ะ
สั่งทีหนึ่งห้าตัน
ค่ะ
อืม
ห้าพันโลก็เป็นเงินห้าพันบาท
ครับ กินได้กี่เดือน
ตันห้าห้าตันนี่กินได้แค่ เดือนเดียวก็หมดแล้วค่ะ
เดือนเดียวหมดแล้ว
ค่ะ
เท่ากับว่ามีต้นทุนเดือนหนึ่งห้าพันบาทวัวประมาณสามสิบตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะจะผสมให้เขาทุกวัน
แสดงว่ากินเก่ง อืม
เขากินเก่ง
ผสมทุกอัตราส่วนการผสมนี่รู้ไหม
ก็ เขาจะใช้หญ้าตะตะกร้าเล็กเนี่ยนะคะแล้วก็
ครับ
กากมันก็ประมาณสองกระป๋องกระป๋องดำแค่นี้ผสมเข้ากัน
อืม อืมแต่ว่ากินเช้าเย็น
ค่ะเช้าเย็น
เช้าเย็นเช้าเย็นก็วันหนึ่งก็ประมาณครึ่งกระบะนี้ต่อตัวต่อต่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้กินด้วยกัน
ใช่ค่ะ อ่าต่อตัวกินด้วยกัน
อ๋อนั่นนะครับตามภาพเลยนะพี่น้องนะเนี่ยครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับตอนวัวกินหญ้าเนี่ยใครๆก็อยากดูนะฮะเป็นภาพที่น่าดูน่าชมเลยทีเดียวแล้วก็วัวที่นี่เนี่ยชาโลเล่เนี่ยสวยๆทั้งนั้นพี่น้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นแม่พันธุ์หรือว่าตัวที่ยืนขุนอยู่
<laughs>
เห็นบอกว่าซื้อมาได้ราคาถูกมากนะฮะ สามหมื่นก็มีแต่ว่าตัววัวเนี่ยหลักราคาสี่ห้าหมื่นเลยคุ้มมากๆครับเจ๊เลือกเองเลยใช่ไหม
เลือกเองค่ะ
โอ้สุดยอดพี่น้องครับ
ก็ได้คนเลี้ยงนี่แหละเขาจะพาไปเลือกเราก็
อ่า คนเลี้ยงก็พาไปดูพาไปเลือก
อ่าเขาจะให้ความรู้เราก่อนว่า
อ่า
เออเล่เนี่ยเราต้องเลือกเลือกหัวกลม
ครับ ครับ
หัวกลมทรงสูงบั้นท้ายมันจะต้องแบะแบะขาจะต้องใหญ่
อืม อืม อืมอืมนี่คือเขาเขาบอกมาเหรอ
ค่ะ ใช่คนเลี้ยงเขาศึกษาจากคนเลี้ยงทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ อ่าทีนี้ ชอบไม่ชอบอยู่ที่เจ้าของตังละว่าจะควักหรือไม่ควักตัวนี้ดูว่าคุ้มไม่คุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ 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 <laughs> ไม่ค่ะคือถ้าเราเห็นปุ๊บเนี่ย ชะตาเราเหมือนกับเราต้องนะ
อ๋ออ่าอ่า
พอเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราชอบเราซื้อเลย
ครับ
แค่จะดูลักษณะว่าเออมันขาไม่ขามันจะไม่มันจะขาจะไม่สอดเขาเรียกงัวขาสอดนะเวลายืนมันจะอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อ๋ออ่า
มันจะมีค่ะ
อ่า
ถ้าขาไม่สอด
อืม
ไม่มีเขาอย่างเงี้ยถ้าเจอปุ๊บก็จะซื้อเล่ค่ะส่วนมากใจชอบืเล่อยู่แล้วค่ะ
อืม อ ม อืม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  ครับครับครับโอ้นี่คือวิ
จะดูลำตัวยาวจะดู
อ่า
สะพายหน้าสะพายแร่งอะไรเงี้ยค่ะว่ามันยาวมันท้องมันจะยานไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามาขุนท้องยานยานเราเลือกท้องยานมันก็จะได้ราคาเยอะมันก็จะกินเยอะ
อ่า อื ม น้ำหนักจะขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะมันจะกินเยอะน้ำหนักจะขึ้นเยอะ
อ๋อ ครับครับพี่น้องสายขุนฟังไว้นะพี่น้องนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคการเลือกวัวเข้าขุน ตัวอ่าตัวเมียเคยเอาเข้าขุนไหมครับ
ตัวเมียไม่เคยขุนนะคะค่ะจะทำแม่จะทำแม่แบบนี้
ยังไม่เคยเลย ตอนนี้ใช้แต่ตัวผู้ ตัวเมียจะทำแต่เป็นแม่พันธุ์จะเลือกเอามาแต่แม่พันธุ์
ใช่ค่ะจะจะเลือกเอามาแม่พันธุ์ถ้าขุนต้องลักษณะนู้นค่ะ
อืมครับ ครับครับครับ เอาละครับเจ๊ครับ
ค่ะค่ะ
<coughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตถามนิดนึงนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
เจ๊ครับตั้งแต่เริ่มเลี้ยงวัวมาเนี่ยเราได้ประโยชน์อะไรจากเขาหรือยัง
อ๋อ ประโยชน์ใช่ไหมก็ได้อยู่บ้าง
ได้อะไรจากเขาบ้าง
<laughs> ได้ขี้
อ่าแน่แน่นอนแน่นอนว่าขี้ต้องได้แน่ๆ
<laughs> ได้ขี้วัวอ่านี่
ครับ
เราก็เอาเก็บไปขายได้
ขายยังไง
ขายกระสอบละสี่สิบบาท
กระสอบละสี่สิบบาทอืมใช้กระสอบทั่วไปธรรมดาเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่กระสอบอาหารพวกนี้ที่นี่ค่ะใช่ใส่
กระสอบอาหารเนี่ยนะ อ่า แล้วเคยเคยขายวัวบ้างหรือยัง
ยังค่ะ
ยังเลยเพิ่งเริ่ม
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วโซนขุนนี่ก็ยังไม่เคยขาย
ยังค่ะ
อืม
กะว่าจะขาย
อ่ะ
หลังปีใหม่นี่แหละ
หลังปีใหม่ก็เริ่มทยอยเอาออก
ค่ะ เริ่ม จะยกยกหมดเลย
อ๋อยกหมดเลยแล้วก็เอาล็อตใหม่เข้า
อ่า ค่ะ
หรือหรือยังไง
จะยกหมดเลยแล้วก็เอารถใหม่เข้ามา
อืมครับครับครับ แล้วทีนี้ อยากให้เจ๊ฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรมือใหม่อย่างเจ๊เนี่ย ถามก่อนว่าอยู่ดีๆทำไมถึงอยากจะเลี้ยงวัว
เออ ก็เห็นเขาเลี้ยงกันเห็นเขามี พอเรามีที่อยู่แล้วเงี้ยพอเรามาดูปุ๊บเราเราเห็น
ครับครับ
งัวข้างๆอะไรมั่งเราก็นึกอยากจะเลี้ยงบ้าง
อืม อืม
พอนี้เราเราก็มีความสุขอย่างนะ
ครับ
ถ้าเราขี่แล้วเกิดเรามีความเครียดหรือว่าเราอะไรเนี่ยเรามานั่งมองเขาเวลากินอาหารมั่ง
ครับ
เล่นกับเขามั่งมันก็มีความสุขนะคะ
ครับ อื มเป็นงั้นไปพี่น้องอาจจะไม่ได้หวังในเรื่องของการขายสักเท่าไหร่
<laughs> ใช่อันนั้น
<laughs> หวังหวังในเรื่องของ
ไอ้ไอ้ การขายเนี่ยคือถ้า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 จะตกลงขายเนี่ยใจมันจะตกนะ
อ่า อ่า อ๋อผมเข้าใจความรู้สึกครับครับครับเพราะว่าเลี้ยงมาผูกพันมาถึงวันวันขายนี่ก็
มันเหมือนกับเราใจหายนะอ่า ใช่
ตกอกตกใจแหละเนาะเออ
ถ้าวันขายนี่ว่าจะไม่มาดู
ครับ อื
<laughs> จะให้คนเลี้ยงเขาจัดการ
ม ครับ ครับ ครับผม แล้วอย่างมือใหม่นี่ ถ้าอยากจะเลี้ยงนี่ต้องต้องต้องทำยังไงฮะเจ๊
อ๋อมือใหม่เนี่ยเหรอถ้าจะถ้าอยากจะเลี้ยงใช่ไหม
ครับผม ครับ
เราก็ต้องไปศึกษาก่อนเราก็ต้องไปหาคนที่ว่าเขารู้จักเขาเคยเลี้ยงมาก่อนแล้วเราก็ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆเหมือนเจ๊เนี่ยเพิ่งเพิ่งเลี้ยง
อืม ครับ ครับ ครับ
เพิ่งศึกษาจากคนเลี้ยงเขานี่แหละ
ครับ
ก็มีความรู้อยู่บ้างแต่ไม่มาก
อืม
อ่า
ครับผม ก็มีแบบว่ามีมีมีแบ็คดี มีคนรู้จักเยอะเอ่อในเอ่อเครือข่ายญาติพี่น้องเนี่ยเลี้ยงวัวกันหลายคนก็เลย
ใช่ค่ะ ค่ะ เนี่ย
ทำตามๆเข้าไป
ใช่ใช่ค่ะ
หวังยังไงกับเขา
หวังยังไงกับเขาอะเหรอ <laughs> ยังไอ้คาดหวังเนี่ยมันคาดหวังไม่ได้เลยอ่ะ
หวังอะไรกับวัว ครับ ครับ
อืม
อืม แล้วอนาคตอ่ะ
อนาคตอะเหรอก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
เลี้ยงไปเรื่อยๆ ดูดูดูชั้นดูเชิงก่อน
อ่า ดูไปดูดูดูไปก่อนว่าเราจะไปรอดไหมเราจะไปได้ไหม
เพราะว่าเพราะว่าเป็นล็อตแรก
ใช่ค่ะเพิ่งเป็นล็อตแรก
อ่าที่ยังไม่เห็นยังไม่เห็นรายได้เลยตอนนี้ขายได้แต่ขี้อย่างเดียวนะฮะ
ยัง ใช่ค่ะยัง ใช่
เหลือตัวเหลือเนื้อที่ยังไม่ได้ขาย
<laughs> ใช่ค่ะใช่
นะครับ ก็ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับนะใครสนใจนะครับ
ค่ะค่ะ
พี่น้องครับฟาร์มนี้หลังปีใหม่ขายยกล็อตนะฮะ เขียงเนื้อตลาดวัวนะครับ สนใจแวะเข้ามาดูขอบอกพิกัดอีกทีนึงครับ
เอ่อ หมู่บ้านตะพงซอยเนินกลางหมู่เก้าค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ตำบลตะพง
ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ครับผมเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าเก้าสี่ห้าสองเจ็ดห้าเก้าแปดค่ะ
ครับ ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับเจ๊ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบ ค่ะ
ครับพี่น้องครับเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ชมคลิปนี้แล้วนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์อยู่พอสมควรนะครับนะสำหรับสายขุนมือใหม่สำหรับคนที่อยากเลี้ยงวัวขุนนะฮะ ที่นี่ก็มีทั้งแบบเลี้ยงเป็นต้นน้ำเลี้ยงทั้งวัวขุนแล้วก็มีวัวสวยงามด้วยนะครับนะก็เป็นบาร์มัน เลือดผสมที่กำลังจะวางแผนอนาคตในการทำ เอฟ ในการจดทะเบียนต่อไปนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจหรือว่ามีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ เอาละครับพี่น้องครับเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ